สวัสดีครับผมทนายภาคย์พิชาญ นกแลนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของเขตอำนาจของศาลทหารครับ ศาลทหารนะครับมีอำนาจพิจารณาพิพากษาวางบทลงโทษผู้กระทำผิดต่อกฎหมายทหารหรือกฎหมายอื่นในทางอาญาในคดีซึ่งผู้กระทำผิดเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารในขณะกระทำผิดและมีอำนาจสั่งลงโทษบุคคลใดๆที่กระทำผิดฐานละเมิดอำนาจศาลตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ศาลทหารนะครับแบ่งออกเป็น3ชั้นคือ 1. ศาลทหารชั้นต้น 2. ศาลทหารกลาง 3. ศาลทหารสูงสุด และในเวลาที่มีการรบหรือการสงครามหรือประกาศใช้กฎอัยการศึกจะให้มีศาลอาญาศึกก็ได้ครับ และคดีที่ไม่อยู่ในอำนาจศาลทหารนะครับก็คือ 1. คดีที่บุคคล ที่อยู่ในอำนาจศาลทหารกับบุคคลที่มิได้อยู่ในอำนาจศาลทหารกระทำผิดด้วยกัน 2. คดีที่เกี่ยวพันกับคดีที่อยู่ในอำนาจศาลพลเรือน 3. คดีที่ต้องดำเนินในศาลเยาวชนและครอบครัว 4. คดีที่ศาลทหารเห็นว่าไม่อยู่ในอำนาจศาลทหาร คดีที่ไม่อยู่ในอำนาจศาลทหารให้ดำเนินคดีในศาลพลเรือน เมื่อศาลพลเรือนได้สั่งประทับรับฟ้องไว้แล้วแม้จะปรากฏตามทางพิจารณาในภายหลังว่าเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจศาลทหารก็ให้ศาลพลเรือนมีอำนาจพิจารณาพิพากษาได้ บุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารนะครับก็คือ 1. นายทหารชั้นสัญญาบัตรประจำการ 2. นายทหารชั้นสัญญาบัตรนอกประจำการเฉพาะ เมื่อกระทำผิดต่อคำสั่งหรือข้อบังคับตามประมวลกฎหมายอาญาทหาร 3. นายทหารประทวนและ พลทหารกองประจำการหรือประจำการหรือบุคคลที่รับราชการทหารตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร 4. นักเรียนทหารตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนด 5. ทหารกองเกินที่ถูกเข้ากองประจำการซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารได้รับตัวไว้เพื่อให้รับราชการประจำอยู่ในหน่วยทหาร 6. พลเรือนที่สังกัดอยู่ในราชการทหารเมื่อกระทำผิดในหน้าที่ราชการทหารหรือกระทำผิดอย่างอื่นเฉพาะในหรือบริเวณอาคารที่ตั้งหน่วยทหารที่พักร้อน พักแรมเรืออากาศยานหรือยานพาหนะใดๆ ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร 7. บุคคลซึ่งต้องขังหรืออยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารโดยชอบด้วยกฎหมาย 8. เชลยศึกหรือชนชาติศัตรูซึ่งอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร ศาลทหารในเวลาไม่ปกติ ในเวลาไม่ปกติคือในเวลาที่มีการรบ หรือสถานะสงครามหรือได้ประกาศใช้กฎอัยการศึก ศาลทหารซึ่งมีอยู่แล้วในเวลาปกติคงพิจารณาพิพากษาคดีได้ตามอำนาจ แต่ถ้าผู้มีอำนาจประกาศใช้กฎอัยการศึกได้ประกาศหรือผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้สั่งตามกฎหมายว่าด้วยกฎอัยการศึกให้ศาลทหารมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาใดๆอีก ก็ให้ศาลทหารพิจารณาพิพากษาคดีอาญาตามประกาศหรือคำสั่งนั้นได้ด้วย เมื่อหมดภาวะการรบหรือสถานะสงครามหรือเลิกใช้กฎอัยการศึก ศาลทหารยังคงมีอำนาจพิจารณาพิพากษาที่ค้างอยู่ในศาลหรือที่ยังมิได้ฟ้อง แต่ผู้มีอำนาจแต่งตั้งตุลาการหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีอำนาจสั่งโอนคดีหรือ ส่งผู้ต้องหาไปดำเนินคดียังศาลทหารแห่งอื่นได้ และให้ศาลที่พิจารณาพิพากษาคดีเช่นนี้มีอำนาจ และหน้าที่ดังทหาร ขออภัยครับมีอำนาจและหน้าที่ดังศาลทหารในเวลาไม่ปกติ เกี่ยวกับเขตอำนาจของศาลทหารนะครับ กฎหมายที่นำมาอธิบายในวันนี้ก็คือ พระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารพ.ศ. 2498 ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับมีปัญหาข้อกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับ ขอให้ความยุติธรรมจงบังเกิดแก่ทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ